สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tao Channel ครับผม วันนี้ผมมาหาหมายตกปลาครับนี่ครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะเหมาะสุดแล้วครับ นี่ครับ <laughs> ฝั่งนั้นเป็นทางรถไฟครับผม พอดีไปซื้อเบ็ดมาใหม่ครับนะครับ รถจอดอยู่นู่นครับ ได้มาคันหนึ่งครับกับรอก วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ หยุดจากทำงานครับผมเลยมาตกปลาทำคลิปให้พี่ๆได้ชมครับ นี่ครับ ฝั่งนั้นก็มีพี่ๆเขามาตกปลาอยู่ด้วยครับ ฝั่งนู้นครับ ผมว่าจะเลาะดูแถวๆนี้ครับ โอ้แต่หมายสวยมากครับผม วันนี้ก็มาตีหน้าดินครับ <laughs> ว่างจากทำงานก็นี่นะครับ มาทำคลิปตกปลาครับ ไปที่ไหนต้องได้ตกปลาครับผม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาที่ลงกันครับ แต่บรรยากาศดีมากเลยครับอยู่นี่ อยู่ที่แถวหอครับนี่ครับ ได้ทำเลตกปลาแล้วครับ โอเคครับ ติดตามครับผม นี่ครับผม <laughs> เบ็ดซื้อมาครับ คัน6 ฟุตเองครับ7 ฟุตมันไม่มีขาย ตะกร้อหนึ่งครับ <laughs> อาหารที่ใช้วันนี้ก็เป็นนี่ครับ สูตรเหยื่อตีปลานิลครับผม แล้วก็อันนี้ <laughs> วันนี้ซื้อใหม่เลยครับ นี่ครับอาหารครับผสมไว้แล้วครับ โอเคครับมาลุ้นกันครับนี่ครับ ว่าจะตีตรงนี้แหละครับ สะพาน โอเคครับลุ้นกันครับผม อันนี้ลงไปไม้แรกนะครับ ตีไปหน้าดินตรงนี้ หมายใต้สะพานครับนี่ โอเคครับลองดูครับว่า มันจะมีอาการอะไรไหมตรงนี้ นี่ครับ ตีเป็นหน้าดินครับผม สวยๆโอเคครับลุ้นกันต่อไปครับวันนี้ <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับ <laughs> ยังไม่มีอาการอะไรเลยครับ ผมว่าจะย้ายไปตกฝั่งนู้นดูครับ ฝั่งนี้ก็ ไม่มีอาการอะไรเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวลองย้ายไปตกฝั่งนู้นดูครับผม <laughs> นี่ครับ <laughs> ลงมาดูฝั่งนี้ครับ ผมเดินไปดูฝั่งนู้นแล้วครับ มีแต่ป่าครับผม แต่ตรงนั้นเป็นน้ำไหลครับนะ โอ้โห เดี๋ยวผมตีบนสะพานดีกว่าครับ <laughs> เนี่ยตีตรงนี้แหละครับ โอ้โหเดินไปดูหมาเมื่อกี้เลือดออกเลยครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ย เหยียบหนามฝั่งนั้นครับ เลือดสะเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตีบนสะพานลงมาดีกว่าครับ ตรงนี้มันรกครับนะครับ มันมีแต่ป่า โอเคครับลุ้นกันครับผม ครับสุดท้ายย้ายมาตกตรงนี้ครับ ตกบนสะพานนะผม หมายสวยอยู่นะครับแต่แบบมันไม่มีที่ลงครับ ฝั่งนั้นก็เป็นรางรถไฟ เดี๋ยวผมจะลองหาที่ลงฝั่งนู้นดูครับ ผมยังไม่รู้เส้นทางไปฝั่งนั้น <laughs> เลยตกฝั่งนี้ก่อนครับ แต่ดูเหมือนน้ำจะตื้นๆครับอยู่นี่น้ำไม่ลึก ลองดูครับผม กับเบ็ดใหม่ของเราครับ โห บรรยากาศสวยอยู่ครับ แต่น้ำตื้นครับผม โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับ <laughs> ว่าจะมีอาการอะไรไหมกับเบ็ดคันใหม่ โอเคครับตอนนี้ก็ย้ายมาตกอยู่ ฝั่งตรงข้ามครับ เมื่อกี้ผมไปตกฝั่งสะพานฝั่งนู้นครับ ย้ายมาตกฝั่งนี้ครับนี่ครับ ย้ายไปเรื่อยครับลองดูครับผม เพิ่งเห็นนี่เป็นหมายแรกครับยังไม่รู้ว่ามันมีที่อื่นอีกไหมครับ นี่ครับเป็นคลอง เลยลองมาหย่อนเบ็ดตรงนี้ดูครับ <laughs> มันจะมีปลาไหมวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศตรงนี้ ฝั่งนั้นเป็นคลองครับ คลองเรียบไปเลย ปลาหน้าดินครับผมวันนี้นี่ครับอีกคันหนึ่ง โอ้โหบรรยากาศดีมากครับวันนี้แดดไม่ร้อน โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม <laughs> มีแต่ปลาเล็กมาต่อครับสายหย่อนๆตึ๊ดๆตึ๊ดๆเฉยๆครับ มันเป็นคลองครับตรงนี้ เป็นตามคลองน้ำไหลครับ กันแล้วก็ ยังไม่มีอะไรครับมีแค่ปลาเล็กมาตอดเล่นๆครับผม <laughs> วันนี้ท้องฟ้าก็เมฆเยอะครับครึมๆ นี่ครับลุ้นกันต่อไปครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมาชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ <laughs> ปลาไม่กินครับวันนี้ วันนี้มีแต่ปลาเล็กครับ นี่ครับ หน้าดินเราไม่มีอาการอะไรเลยครับ แต่ถ้าลองตกแบบสปิวดูน่าจะกินอยู่ครับดูครับ มีแต่ปลาเล็ก ปลามันขึ้นอยู่ครับแต่มันมีแต่ปลาเล็กๆขึ้นครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่ามาเปิดหมายใหม่ครับผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ แต่บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ หมายก็สวยครับ แต่ปลาไม่กิน <laughs> นี่ครับ มีแต่ปลาเล็ก โอเคครับ ยังไงก็ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะพอมีเวลาว่างก็จะมาทำคลิปให้พี่ๆได้ชมครับผม นี่ครับ โอเคครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม